วงในมาเองแอร์โฮสเตสขอพูดตรงๆอาหาร 4 อย่างที่ไม่ควรสั่งรับประทานโดยเด็ดขาดเวลาที่เดินทางอยู่บนเครื่องบิน วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนมีเรื่องราวที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ออกมาพูดตรงๆเกี่ยวกับรายชื่ออาหาร 4 เมนูทั้งอาหารและเครื่องดื่มที่พวกเขาและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเลือกที่จะไม่รับประทานมันหากอยู่บนเครื่องบินเรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรเรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับมาเริ่มต้นที่เมนูที่ 1 กันเลยครับซึ่งก็คือพาสต้าและซุปที่มีข้อมูลการศึกษาในเยอรมนีแสดงให้เห็นว่าแรงกดดันบนเครื่องบินทำให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าอาหารบางชนิดมีรสชาติอ่อนลงเพื่อให้อาหารเหล่านี้รับประทานได้ง่ายขึ้นบริษัทผู้ผลิตจึงมักเลือกที่จะเติมเกลือในปริมาณที่มากกว่าปกติครับทำให้พบว่าเมนูพาสต้าสำหรับผู้โดยสารบนเครื่องบินมักจะมีรสเค็มมากกว่าปกติซึ่งอาจส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำปวดศีรษะและเหนื่อยล้าได้ตามที่วาเนสซา ริเซตโตนักโภชนาการจากสหรัฐอเมริกาได้กล่าวไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศทำให้ผู้โดยสารบางคนขาดน้ำระหว่างเที่ยวบินอาหารที่มีโซเดียมสูงอาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับภาวะขาดน้ำท้องผูกหรือเหนื่อยล้ารุนแรงขึ้นได้ในการจัดการกับอาการเหล่านี้แนะนำให้รับประทานยาเม็ดอิเล็กโทรไลต์หรือดื่มน้ำมะพร้าวครับเพื่อเติมน้ำภายในร่างกายอีกครั้งรวมทั้งรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีโปรตีนสูงเพื่อให้รู้สึกมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับวิทนีย์พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ทำงานให้กับสายการบินรายใหญ่ของสหรัฐมาเป็นเวลา 7 ปีได้ออกมาบอกว่าพาสต้าและซุปมักจะมีเกลือจำนวนมากอาหารอินเดียบางมื้อจะเหมือนกันแม้ว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์ก็ตามแซนด์วิชที่มีเนื้อแช่เย็นอยู่ข้างในอาจมีรสเค็มมากกว่าปกติขณะที่ทางด้านแจสมินคิงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ทำงานมากว่า 8 ปีได้แนะนำว่าเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ร่างกายขาดน้ำอีกต่อไปให้หลีกเลี่ยงของว่างที่มีรสเค็มเช่นถั่วและแครกเกอร์รสเค็มด้วยมาต่อกันที่เมนูที่ 2 ครับซึ่งก็คือสเต็กและเนื้อปลาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหลายคนบอกตรงกันว่าพวกเขาจะงดจากการรับประทานอาหาร2จานนี้ระหว่างทำงานเพราะจากประสบการณ์ของพวกเขาสเต็กและเนื้อปลามักจะถูกปรุงมาอย่างไม่ถูกต้องซึ่งตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุอาหารต่างๆเช่นสเต็กและเนื้อปลาควรอุ่นใหม่อย่างเหมาะสมเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดพิษโดยได้มีพนักงานต้อนรับจากเดลต้าแอร์ไลน์กล่าวว่าเตาอบมีขนาดใหญ่มากและสามารถใส่อาหารได้มากมายหากคุณเป็นคนที่กังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับวิธีการเตรียมอาหารเหล่านี้คุณไม่ควรรับประทานอาหาร2จานนี้บนเครื่องบิน เมนูที่ 3 คือเมนู cheese board จัสมินคิงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกล่าวว่า ผู้โดยสารจะผิดหวังหากสั่งอาหารเมนูนี้บนเครื่องบิน โดยเธอแนะนำอย่างตรงไปตรงมาว่าควรหลีกเลี่ยง cheese board เพราะมันไม่สด และเธอยังกล่าวเสริมอีกนะครับว่า เธอเองก็อยากกินอาหารเมนูนี้เหมือนกัน แต่ย้ำจริงๆว่าไม่แนะนำให้ผู้โดยสารกินมันขณะเดินทางอยู่บนเครื่องบินครับ มาต่อกันที่เมนูที่ 4 ก็คือเมนูเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงความดันบนเครื่องบินทำให้ผู้โดยสารจำนวนมากขาดน้ำและแอลกอฮอล์คือสิ่งที่ทำให้อาการนี้รุนแรงขึ้นครับ และยังทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนได้ด้วย วิทนีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกล่าวว่า แอลกอฮอล์ส่งผลเสียต่อร่างกายเมื่ออยู่ในที่สูง ทางด้านดรแคลร์มอริสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ของ Med Express กล่าวว่า ความกดอากาศในเครื่องบินต่ำกว่าปกติทำให้ร่างกายดูดซับออกซิเจนได้ยากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่อาการวิงเวียนศีรษะได้ ดังนั้นเมื่ออยู่บนเครื่องบิน ผู้คนมักจะเมาง่ายกว่าตอนอยู่ภาคพื้นดิน แม้มีปริมาณแอลกอฮอล์เท่ากันนั่นเองครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีท่านใดที่เคยมีอาการจากการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มบนเครื่องบินแบบนี้ ลองแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ขอบคุณครับ